สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พามาชมรถไถเพลาเดียวล้อโตคันเดิม คันลูกล่าเลยคันนี้ รถ อ่าสองเพลามาไม่ทันนะ ก็เลยต้องใช้คันนี้ไถไปก่อน ไถผ่านบุกเบิกครับเตรียมดิน เตรียมดินปลูกอ้อยกันนะครับก็ต้องลงผานบุกเบิก เพื่อที่จะให้ได้ อ้อยที่สวยงามนะครับแล้วก็ทนแล้งก็คือต้องลงผานบุกเบิก ให้ลึกที่สุดนะครับ ถ้าดีก็ต้องใช้เลปเปอร์ถ้าเป็นเลปเปอร์ก็ จะดีกว่านี้นะครับ ระเบิดดินดานช่วยไปอีก ถ้าไม่มีก็บุกเบิกแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ผานที่ผมใช้ก็จะเป็น ผานใบจักเฉียงนะครับ เป็นของตาเสือแท้ไฮโบลอนนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับวิธี การตั้งผานวิธีการปรับผานยังไง ให้ไถตรงไถสวยเข้าลึกนะครับ อันนี้ผมใส่ล้อโตไงมันเลยไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นล้อเดิมมันจะเรียบกว่านี้ ล้อโตก็จะได้กำลังที่ดีกว่าล้อเดิมตรงที่ เวลาเราไถมันจะไม่ค่อยฟรีนะครับสังเกต อันนี้ล้อใหญ่มันจะไม่ค่อยฟรีถ้าล้อเดิมจะฟรีกว่านี้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับรถไถเพลาเดียวล้อโตไถผานบุกเบิก โดยใช้ผานใบจักตาเสือแท้ไฮโบลอนนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับโดยที่เบอร์ศูนย์หกหก หนึ่งหนึ่งสอง เก้าสามห้าห้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องเจมส์อัดสดไว้เช่นเคยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ